ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาแล้วค่ะ ก็ถึงกำหนดการนัดหมายของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีการยื่นหนังสือต่ออัยการสูงสุดนะคะ ในการถอดถอน สี่ร้อยสิบหก สส และสวนะคะ ในฐานล้มล้างรัฐธรรมนูญโดยมิชอบค่ะ ซึ่งกำหนดการตอนขณะนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ปานเทพนะคะ และลุงจำลองศรีเมืองนะคะ ก็ได้ขึ้นปราศัยบนเวทีเล็กค่ะ บรรยากาศในขณะนี้ก็มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะ จากทั่วทุกสารทิศนะคะของประเทศไทยก็ได้มารวมตัวกันนะคะ เพื่อยื่นหนังสือต่ออัยการวันนี้ค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารเอ ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นำโดยพลตรีจำลองศรีเมือง และนายพิภพธงชัย ตัวแทนแกนนำ ได้เข้ายื่นหนังสือร้องต่ออัยการสูงสุด ขอให้อัยการสูงสุดได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งให้สมาชิกรัฐสภา เลิกพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้งสามฉบับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ทั้งนี้มีนายวินัยดำรงมงคลกุล อธิบดีกรมอัยการคดีพิเศษได้มารับหนังสือ ต่อมาเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา กลุ่มพันธมิตรได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปช.ให้สอบสวนเอาผิดสส สว และรัฐมนตรีรวม สี่ร้อยสิบหก คน ที่มีส่วนในการล้มล้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฐานกระทำความผิดต่อหน้าที่และประพฤติมิชอบกรณีรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง โดยมีนายวิทยาอาคมพิทักษ์ ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.มารับเรื่อง
เพื่อบอกกกตว่า เมื่อนักการเมืองทำผิดอย่างนี้ ท่านช่วยพิจารณาลงโทษดีๆอยู่ดีๆเขาก็มาฉีกรัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่เป็นการที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะไปยังสำนักงานปปชเอาครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ
โดยในเนื้อหาการยื่นครั้งนี้อาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด กรณีมีกลุ่มนักการเมือง สี่ร้อยสิบหก คนประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรี สส และสว ได้กระทำการสมรู้ร่วมคิดกันล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ และไหนๆเราก็มาแล้วในขั้นตอนที่สองก็จะไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อไปยื่นคำร้อง ให้นักให้ดำเนินการ เอาผิดกับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่สมรู้ร่วมคิดกันล้มล้างรัฐธรรมนูญด้วยการขอให้ ดำเนินการยุบพรรคการเมืองเหล่านั้น เพิกถอนการสิทธิการเลือกตั้งนักการเมืองเหล่านั้น
หลังจากนั้นชาวพันธมิตรได้ร่วมกันร้องเพลงปลุกใจ เพื่อให้เกิดความรักชาติศาสน์กษัตริย์ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับภูมิลำเนา ทั้งนี้ชาวกองทัพธรรมได้เดินทางเข้าร่วมในการยื่นหนังสือครั้งนี้ด้วย เพื่อทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
แล้ววันนี้ที่มาร่วมเนี่ยเรามีเป้าหมายยังไงบ้างคะ
เป้าหมายคือเพื่อมาคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็คัดค้านเรื่องสสสวนะคะที่จะนำร่างรัฐธรรมนูญ
ที่มา หลังจากที่พวกรัฐบาลเนี่ยได้ทำการ บริหารแย่มากค่ะแล้วเราเดือดร้อนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันหรือเศรษฐกิจอะไรต่างๆอะค่ะคราวนี้พอจะมาแก้รัฐธรรมนูญซึ่งมันเกี่ยวกับความมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่เลยเราจึงวันนี้ต้องมา
เรายังต้องการมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ปกครองประเทศชาติ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะคะเราไม่ยอมเด็ดขาดอย่าคิดว่าจะประสบชัยชนะนะ พวกเราจะสู้ยิบตาไม่ยอมถอย ต่อแม้ตัวจะตายเราก็ยอมเราจะยอมให้ชาติประเทศไทยนี้ไปเป็นแบบที่เขาต้องการไม่ได้เป็นอันขาดเมินซะเถอะ คุณทักษิณและคณะ จงเข้าใจด้วยว่า คุณจะไม่มีวันสู้กับความรู้สึก รักชาติของคนไทยเลย คุณอาจจะไปเห็นเขมรเป็นอย่างนั้นแต่เชื่อได้เลยว่าคนไทยไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่เคยเป็นทาสใครเลยเราจะไม่มีวันยอมเป็นทาสคุณเป็นเด็ดขาด จำไว้ด้วยค่ะเท่านั้นแหละทุกคนคิดอย่างนี้หมดนะพี่ว่านะ
ขอบคุณค่ะ